สวัสดีครับ Horajarn Channel มหาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวลัคนาและราศีพฤษภดูดวงช่วง ยี่สิบเก้า เมษายนถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกแปด ในแง่มุมของงานเงินความรักตัวเลขโชคและเราอื่นที่น่าสนใจและชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของการเงินของชาวพฤษภ เงินของคุณนั้นค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง แม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งด้วยตัวเอง คนเดียวนะครับแต่ว่าคุณแข็งแกร่งได้เพราะว่าคุณมักจะมีการวางแผนที่ดีมาก่อนหน้านี้ และทำทุกอย่างด้วยความ เรียกว่าเป็นระบบเป็นระเบียบมีวิธีการคิดที่ดีอย่างมีขั้นเป็นตอนนะครับเรื่องของงานเอกสารต่างๆเนี่ยเรื่องของบัญชีเรื่องของการเงินต่างๆเนี่ยคุณก็ทำได้ดีมีความรอบคอบสูงและมีการแบ่งปันผลประโยชน์ที่ดีกับหุ้นส่วนทางธุรกิจโดยเฉพาะในส่วนของที่มันเป็นเทรนด์แห่งอนาคตที่มันยังไปได้นะครับยังมีโอกาสที่จะเติบโตต่อไปได้นะครับไม่ว่าเศรษฐกิจหรือสภาพหลายๆอย่างเนี่ยมันจะไม่ค่อยอำนวยก็ตามทีเนี่ยแต่คุณก็มักที่จะทำได้นะครับเพราะว่าทำไมคุณทำได้คุณมักจะมีกล่องนะครับหรือมีชื่อเสียงที่ดีอยู่แล้วเป็นทุนเดิมซึ่งเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคอยู่แล้วนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมันจะทำให้ชาวพฤษภนั้น ในเรื่องเงินเนี่ยยังไปต่อได้นั่นเองเพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณต้องพึงระวังไว้เสมอก็คือเรื่องของเงินหมุนเวียนในสั้นๆนั้นนะครับซึ่งอาจจะก่อปัญหาได้โดยง่าย โดยเฉพาะเรื่องของการถูกยืดระยะเวลาการ จ่ายหนี้ เรียกได้ว่าลูกหนี้ของคุณอาจจะจ่ายหนี้ช้านะครับหรือเบี้ยวหนี้อยู่บ่อยๆนั่นเองนะครับมันจึงทำให้ คุณต้องคอยแก้ปัญหาอยู่บ่อยๆและรวมถึงเงินสดในมือของคุณนั้นนะครับ มักจะมีปัญหาจากเรื่องของค่าลูกน้องนะครับเรื่องของ ผู้แทนจำหน่ายต่างๆกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วคุณควรจะต้องบริหารเงินตรงจุดนี้ให้ดีหรือพยายาม ไม่ก่อหนี้เพิ่มขึ้นคุณจะต้องทำทุกอย่างเนี่ยด้วยภาวะที่รอบคอบที่สุดนะครับทำเท่าที่จำเป็นและจะต้องไม่มีหนี้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะเน้น save ผ้าให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทางที่ชาวพฤษภเนี่ยควรจะสบายกว่าเพื่อนก็คือชาวพฤษภเนี่ยที่ไม่มีหนี้หรือมีสภาพที่ไม่ชอบก่อหนี้ใหม่ๆนั่นเองและเงินในความปรารถนาของคุณชาวพฤษภคืออะไรล่ะ คำตอบก็คือคุณอยากให้สภาพคล่องที่มันเคยตกต่ำลงไปเนี่ยให้มันกระเตื้องขึ้นมาให้มันมากยิ่งขึ้นให้ได้รับการแก้ไขที่ดีมากยิ่งขึ้น ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างความรักที่คุณมักจะมีปัญหาและเจออยู่บ่อยๆก็คือบางครั้งเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยคุณรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยมันเกิดจากความสนิทสนมความติดชิดเชื้อกันความใกล้ชิดกันนะครับและบางครั้งเนี่ยผลประโยชน์กับหัวใจเนี่ยมันแยกจากกันไม่ค่อยจะออกนะครับเมื่อผลประโยชน์เนี่ยมันท้ายสุดแล้วมันไปด้วยกันกับหัวใจไม่ค่อยได้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ความรักของคุณแย่ลงไปด้วยนั่นเองนะครับหรืออาจจะเกิด จากความรุนแรงในอดีตที่ผ่านมานั้นนะครับมันจึงทำให้ชาวพฤษภนั้นนะครับรู้สึกถึงความไม่ดีต่อความรักเท่าที่ควรนะครับหรือความแตกต่างทางความเชื่อทางวัฒนธรรมก็อาจจะทำให้ความรักของพวกคุณเนี่ยแย่ลงหรือเฟลได้โดยง่าย แล้วความรักในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือคุณอยากให้มุมความรักของคุณเนี่ยที่เคยหวาดระแวงกันเนี่ยมันหายไปจากใจของคุณเรื่องของความเจ้าชู้ประตูดินเนี่ยของคนรักของคุณนั้นนะครับอย่าให้มาเป็นปัญหากับคุณเลยนะครับหรือใครที่จะเข้ามาใหม่ๆเข้ามาจีบคุณเนี่ยก็อยากให้เป็นประเภทแบบเรียกว่าเจ้าชู้หรืออยู่เงียบๆและจับได้ในภายหลังแบบเนี้ยไม่เอานะครับเรียกได้ว่าขอให้คนดีๆเข้ามาสู่คุณนั่นเอง ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของการงานกันบ้างงานคุณชาวโคนั้นมักจะดีในต่อเมื่อ เมื่อคุณเนี่ยมักจะกินบุญเก่าก็คืออาศัยชื่อเสียงเก่าๆเนี่ยมาเป็นตัวช่วยให้คุณอยู่รอดได้ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับแม้ว่าภาวะการปัจจุบันเนี่ยเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยมันจะดูร่อยหรอลงไปนะครับคุณมักจะเจอภาวะที่มันกดดันเกี่ยวกับลูกน้องคุณ คุณต้อง พยายามที่จะประคองตัวอยู่ให้ได้ถือว่าเป็นช่วงที่เหนื่อยสำหรับคนที่เป็นชาวพฤษภนะครับที่เป็นเฒ่าแก่แต่ว่าหากเป็นชาวพฤษภที่ไม่ใช่เป็นเฒ่าแก่ที่อาศัยกินเงินเดือนคนอื่นอยู่เนี่ยกับบริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็ต้องพยายามเกาะอาชีพของคุณให้แน่นๆเข้าไว้นะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยห้ามออกเด็ดขาดจะเจอด่าเจออะไรเนี่ยก็แล้วแต่เนี่ย ก็พยายามจะ ควรจะใจแข็งเข้าไว้นะครับและเกาะไว้แน่นๆนั่นเองส่วนการงานในความปรารถนาของคุณชาวพฤษภคืออะไรล่ะ คำตอบก็คือคุณอยากจะพบเจองานที่มันเป็นกระแสแห่งอนาคตหรือเป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคตซึ่งคุณสามารถที่จะต่อยอดได้ในระยะยาวนั่นเองประมาณนี้ที่คุณต้องการ มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณพวกเขามักจะมองชาวพฤษภว่าเป็นพวกที่มีพลังเสียงที่กังวานดูมีเสน่ห์ มีพลังมีอำนาจในเสียงของตัวเอง แต่ว่าในบางมุมเนี่ยคุณก็มีความดื้อมีความดึง เรียกว่าถูกใจคนรอบข้างได้ยากนะครับและมักจะแฝงไปด้วยความจู้จี้จุกจิกสูงแต่ก็มีความรอบคอบอีกด้วยเช่นกันนั่นเองในมุมถัดไปในเรื่องของโอกาสโชคลาภของชาวพฤษภสิ่งดีของคุณก็คือเกิดจากการที่คุณสามารถลดละเลิกความคิดลบในตัวของคุณเองได้ดีและรู้จักดีมากยิ่งขึ้นสามารถที่จะเปลี่ยนความ จากความไม่ละเอียดไม่รอบคอบไม่ละออต่างๆเนี่ยมาให้เป็นความละเอียดมากยิ่งขึ้นหรือเปลี่ยนจากความใจร้อนความวู่วามความสะเพร่าต่างๆหรือการจับผิดกันเกินไปเนี่ยให้มีในเกณฑ์ที่มันพอเหมาะพอดีมากยิ่งขึ้นซึ่งมันก็จะทำให้คุณมีโอกาสที่ดีมากยิ่งขึ้นและหากคุณสามารถที่จะรักษาชื่อเสียงเก่าๆของคุณเนี่ยที่มีมาก่อนหน้านี้ได้คุณก็จะทำให้เกิดชื่อเสียงเนี่ยไปต่อได้ในธุรกิจเดิมๆที่คุณทำอยู่แล้วนั่นเอง ในมุมถัดไปในเรื่องของตัวเลขนำโชคได้เด่นสำหรับชาวราศีพฤษภก็คือเลขแปดเลขหกและเลขหนึ่ง จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีพฤษภดูดวงช่วง ยี่สิบเก้า เมษายนถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกแปด หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ